สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลขเด่นสิบหน่วยบนเป็นวิดีโอแรกก่อนนะ ซึ่งเป็นสามสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาประมาณเจ็ดงวดรวดแล้วนะที่ลงสูตรมานะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เป็นงวดที่เจ็ดนะลงถูกต่อเนื่องมา สูตรที่หนึ่งก็ได้แปดนะ ชนเด่นกันมากที่สุดก็ชนกันที่เลขแปดนะครับทั้งสามสูตร สิบหน่วยบนนะทั้งสามสูตร เดี๋ยวเรามาตามต่อกันงวดที่แปดนะครับ ในแปดนะ วิธีการตามของสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวสี่ครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้ง หลักร้อยหน้าที่ท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าค่าคงที่ สามกับแปดได้หนึ่งหนึ่งกับสามได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับเก้าได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่งหนึ่งกับเก้าได้ศูนย์หกกับเจ็ดได้สามสามกับหกได้เก้าเก้าหกเก้ากับห้าได้สี่นะ สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกห้าได้หนึ่งนะ ได้สี่ห้าหกหนึ่งได้หกสามสามหกได้หกหลักหน่วยนะต่อมาได้สี่สี่หลักสิบต่อมาได้หกหกหลักสิบ วันที่ผ่านมาก็เจ็ดแปดเก้าสี่นะได้แปด ถัดมาสูตรที่สองนะสูตรที่สองก็ได้แปด ต่อเนื่องกันมา ยาวเลย มีสูตรที่หนึ่งสูตรเดียวนะครับที่ แวะไปอยู่หลักร้อย จากนั้นก็เดินต่อปกตินะครับเพราะทั้งสามสูตรก็ผมลงมาคู่กันทั้งสามสูตรเลยนะก็เลยพามาเดินต่อกันเลย วิธีการทำของสูตรที่สองก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าที่สองห้าครั้งหลักร้อยหน้าที่ท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้ง หลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองห้าครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สี่กับสี่ได้แปดแปดกับห้าได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับห้าได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์นะ ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกสองได้หกนะครับ ศูนย์สามสี่หกหกสามสามหกได้สามกับหก ถูกต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับสูตรนี้ วันที่ผ่านมาก็ได้สองห้าหกแปดนะครับได้เลขแปดเป็นเลขสิบหน่วยบนนะครับ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ เดินควบคู่กันมาทั้งสามสูตรนะ สูตรที่สามก็ได้เลขแปดนะ วิธีการทำ ใช้หลักหมื่นสามสามครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สอง หลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งบวกแปดเก้าคงที่ เก้ากับห้าได้สี่สี่กับเก้าได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับแปดได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามสามบวกสามได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์นะ ได้สองสามหกศูนย์ออกห้าศูนย์สี่ได้ศูนย์ถัดมาได้สามนะถัดมาได้หก ถัดมาได้หนึ่งนะครับ ผู้ชมที่ติดตามช่องมาตลอดก็จะรู้สูตรนี้ดีอยู่ครับ วันที่ผ่านมาก็ได้แปดเก้าสองหกนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อทั้งสามสูตรเลย เดี๋ยวเสร็จจากสามสูตรนี้เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นสิบหน่วยอ่าเลขเด่นหลักเลขเด่นบนอีกหกสูตรนะครับเดินต่อทั้งหกสูตรนะครับเดินต่อเนื่องกันมา หลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับ เราจะได้ สรุปเลขเด่น สิบหน่วยบนกันไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันเลยนะเมื่อกี้บอกวิธีการทำไปหมดแล้ว หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า เอ้ยโทษทีหนึ่งบวกหกได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้าห้าบวกศูนย์ได้ห้าห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดเจ็ดบวกหกได้สามสามบวกสี่ได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหกได้สี่สี่บวกห้าได้เก้าได้เก้านะครับอีกรอบหนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับแปดได้ห้าห้ากับศูนย์ได้ห้าห้ากับหกได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับหกได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งได้แปดแปดบวกหกได้สี่สี่บวกห้าได้เก้านะครับ เก้าศูนย์ห้านะ อ่ะศูนย์ได้หนึ่งได้สองตัวนี้นะโอ้ สอง เอ้ย โอ้เดี๋ยวผิดละ บวกหนึ่งสองครั้ง ลืมไป เก้าศูนย์หนึ่งนะ อย่างนี้กว่าเออบวกห้าได้หก เก้าศูนย์หนึ่งหกนะ เก้าศูนย์หนึ่งหกสุดที่หนึ่ง อ่าถัดมาสูตรที่สองกันเลย สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ สองบวกสองได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับอีกรอบหนึ่งสองกับสามได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์สองกับสองได้สี่สี่กับหกได้ศูนย์ หกกับศูนย์ได้หกหกบวกสี่ได้ศูนย์นะ ศูนย์ได้สาม บวกหนึ่งได้สี่ บวกสองได้หก ศูนย์สามสี่หกนะ สูตรที่สองได้ศูนย์สามสี่หก สูตรที่สามเลยนะ สามกับสามได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ แปดกับหกได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับแปดได้สี่ ได้สี่นะสามกับสามได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ แปดกับหกได้สี่ สี่กับสอง ได้หก หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สี่ห้าแปดสอง ครบแล้วนะครับทั้งสามสูตร อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันเลย ตัวที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับ อ่ะไม่เจอนะครับจะส่วนสองสูตร เก้าหนึ่งสูตรศูนย์สองสูตรนะ หนึ่งหนึ่งสูตรหกสองสูตร สี่สองสูตร ห้าแปดสอง สาม เก้าหนึ่งหก เก้ากับหนึ่งไม่มีโอเค ก็คือ จำนวน สองสูตรเป็นส่วนใหญ่นะครับได้ศูนย์สี่หกนะ เป็นตัวชนเด่นกัน อ่าส่วนทั้งสามสูตรที่ ที่เหลือก็ชนกันอย่างละหนึ่งสูตรยังจับคู่กันไม่ได้นะครับ เอาเป็นศูนย์สี่หกเด่นสิบหน่วยบน เป็นตัวหลักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นทั้งหกสูตรนะครับที่เดินต่อเนื่องกันมานะครับระยะยาวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ